นะ สวัสดีนะครับอันนี้น่าจะไลฟ์ได้แล้วครับสวัสดี ฝากเกรงใจได้อ่อนนะครับสวัสดี เอ่อสมาชิกนะครับสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมนะครับสวัสดี หลายๆท่านนะสวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดี อันนี้ ผมไลฟ์ได้แล้ว <laughs> ไม่รู้ไม่รู้น้องน้องว่าจะเข้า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 ป้อมหรือเปล่านะ อันนี้นะ นะครับสมควรที่จะติดให้มันเรียบร้อยนะครับแต่ว่าป้ายทะเบียนก็ต้องสมควรที่ติดที่เรียบร้อยนะครับนะถ้าได้ใบขับขี่มาได้แผ่นป้ายทะเบียนแล้วนะ ก็ติดให้เรียบร้อยนะ เจ้าที่ก็สามารถที่จะ เรียกเอ่อเรียกตรวจเรียกค้นได้นะ นะครับ หรือออกไปสั่งได้ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี สวัสดีนะฮะ หาทางหาทางเข้าไม่ได้เข้าเข้าจนเข้าจนได้ อ่ะนำเสนอไป สวัสดีพี่กิติสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี อ่ะสังเกตการ <laughs> ลงกันสังเกตการอีกรอบหนึ่งนะ สวัสดีนะสวัสดีสวัสดี นะครับ สวัสดีหลายท่าน อ้าว สรุปแล้ว ยังไงต่อ สังเกตการนะครับสังเกตการท่านในภาคประชาชนนะฮะสังเกตการ รู้สึกว่าหลาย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 รอบมากเลยเนี่ย มันเข้าไม่ได้หาวิธีเข้าไม่ได้อะ เราจะปฏิบัติหน้าที่ต่อหรือเปล่า นะรอดูนะรอดู ครับก่อนหน้านั้นก็เข้าไปดูช่องทางผมแล้วกันนะ ไม่ก็เอ่อเดี๋ยวมีพี่ๆเขาเนี่ยไปนะ ดึงเข้าไปนะครับ อันนี้นะสมควรนะถ้ามีได้ได้บัตรเอ่อได้ไป ได้แผ่นป้ายมาแล้วนะก็ติดให้มันเรียบร้อยนะครับติดให้มันเรียบร้อย นะ ถ้ามีแล้วก็ติดให้มันเรียบร้อยนะครับ แต่น้องคนนี้นะไม่ไม่เห็นกล้อง body camera นะไม่มีนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูดูแล้วน่าจะ ไลฟ์สั้นๆอ่ะไลฟ์ไม่ยาว ดูแล้วนะดูน้องน้องก็จะเข้าเข้าป้อมมาแหละ คิดว่าคาดว่าผมไม่ไปยืนยืนนะ ผู้พิทักษ์เส้นทึบ อันนี้ฮะ ไปแล้วน้อง อ่ะยืนดัก นะ เห็นแล้วช่องใหญ่เลยนะครับนะ Body camera ไม่มีนะ ก่อนหน้านั้นที่ไลฟ์ไลฟ์แต่ช่องทางผมนะอันนั้นก็ไม่มีนะครับแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็น สารวัตรหรือเปล่านะถ้าสารวัตรนะครับแล้วแล้วก็ผู้กองนะครับ ไม่มีกล้อง body camera นะครับไม่มี เสนอ รู้สึกตอนนี้กล้องจะแตกไหม ไม่เห็นนะผมไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนี่นะผมไม่เห็นคอมเมนต์นะผมเป็นแนวนี้ถ้าเป็นแนวนี้ผมจะไม่เห็นเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ตำรวจดีๆมีเยอะใช่ครับ ที่ไหน ที่ไหน แยกเข้าแคราย ไหนล่ะ ไปซะละอ้าว หาไม่ดีเอาน้องว่าไง น้องจะยืนต่อไหม รอดูว่าน้องจะยืนต่อไหม น้องจะยืนต่อหรือไม่ต่ออ้าวเข้าเลยเข้าป้อมแล้ว หรือว่าเข้าป้อมใช่ไหม อ้าว วันนี้ไม่เห็นไม่เห็นคอมเมนต์นะไม่เห็นคอมเมนต์
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ทำอะไรไม่ทำอะไรพี่ ทำไม
มามามาตามมาเดี๋ยวไปตั้งด่านอีกที่นึง
ทำไม ที่ไหนที่ไหน
มาตามมา
ตามไปไหม
ขับรถตามมาขับรถตามมา
เหรอ ชวนไปด้วยนะ
ตามมาดิ
ฮะตามไปทำไมจะตามไม่ตามเรื่องผม
ตามมา ให้ตามมาให้ไล่มา
เอาไอ้แล้วตรงนี้ไม่ทำแล้วเหรอ
ตรงนี้เปลี่ยนจุดแล้วย้ายจุดแล้ว
ย้ายจุดแล้วไม่มีกลวยไม่มีอะไร
ไม่มี
พี่ยังกล้อง body camera ไม่ติดอ่ะ
เออ
กล้องพี่ไม่ติดเลยอ่ะ
เอาไม่ต้องพาไปติด
ฮะเขาบอกว่าไงนะกล้องมันกล้อง body camera ต้องติดไหมพี่
ตามมาครับตามมา
แล้วกล้อง body camera ต้องติดไหมพี่ฮะ ไปไหนอ่ะ เอ้า ไปเฉย เอาแล้วไปเลยอ่ะ พอถามเรื่องกล้อง body camera แล้วไปไหนอ่ะ โอเคนะ อ้าว สังเกตการณ์ต่อครับ เออ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รู้สึกผมเข้าไม่ค่อยได้เนี่ย เข้าได้ละเข้าได้ละ ไม่คอมเมนต์นะผมเองคอมเมนต์ คืออะไรอ่ะ ไม่เห็นหมาเขาบล็อก บล็อกไปถ้าเห็นหมาเห็นหมาเข้ามานะบล็อกไปเลย สวัสดีครับสวัสดีท่านครับสวัสดีครับอันนี้ก็กล้อง body camera ก็ไม่มีอีกเอา อยู่ลักษณะแบบนี้อ่ะ สวัสดีหลายท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ โลกกันชมนะครับอ่ะ กล้อง body camera ไม่มีนะ ไม่เห็นนะครับกล้อง body กล้องติดตัวเนี่ยติดหน้าอกเนี่ยกล้อง body camera ไม่มีนะแล้วก็นู่น นะครับในสิบอ่ะ ในสิบก็ไม่มี อยู่ตรงหน้าแยกเข้าคลองเปรมครับแครายนะครับ นะ อยู่ลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเออ นำเสนอเลยแล้วก็นำเสนอเลย อ่ะ สวัสดีหลายท่านสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีหลายท่านครับก็ลองลองการสังเกตการณ์นะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับกล้อง body camera ไม่มีติดหน้าอกนะครับเรียกประชาชนนะฮะ อ่ะ ดูกันไปนะครับนะ สังเกตการภาคประชาชนไปนะครับ อ่านคอมเมนต์ด้วยนะอ่าไม่สวัสดีครับพี่กิจจาสวัสดีครับ สวัสดีต้นรับก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีหลายท่านวันนี้สวัสดี เอาเรียกไหม อ๋อจะออกไปสั่งไหม พี่วินนี่จะออกไปสั่งไหมพี่วินเนี่ยนะครับไม่สวมหมวกกันน็อก จะออกไปสั่งไหม ออกไม่ออกออกออกเออ ออกนะ นำเสนอนะนำเสนอนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่สมศักดิ์สวัสดีครับสวัสดีหลายท่านสวัสดี ลองสังเกตการณ์กันไปนะครับ อ่าสะดวกออกไปสั่งนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสังเกตการณ์นะสังเกตการณ์ในภาคประชาชนนะครับ อะไรพี่ก็ว่ากันไปนะเราเราก็ไม่ได้สนับสนุนนะที่พี่ๆที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ณขณะนี้นะครับก็สมควรที่จะเคารพกฎจราจรด้วยนะครับเคารพกฎหมายด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นฮะ จะแก้ไงก็แก้ไม่หายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าออกคำสั่งมาแต่ละคำสั่งแล้ว ลูกน้องปฏิบัติไม่ได้นะครับแล้วไม่มีบทลงโทษนะครับ มันมีบทลงโทษนะครับ ถ้ามีบทลงโทษจริงจังนะครับมันก็ไงยังไงมันก็ เออเขากลัวนะครับ ถึงจะออกระเบียบนะครับออกระเบียบมาออกอะไรมานะครับถ้าแบบมีบทลงโทษที่มัน จริงจังเนี่ยพี่มันก็เขาก็จะกลัวนะครับแต่เมื่อ เมื่อผู้บังคับบัญชาสั่งนะครับแล้วใครจะไปลงโทษ นะ ผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาสั่งแล้วใครจะไปลงโทษ นะมันต้องคนที่สูงกว่าใช่ไหม ผู้การนะระดับผู้การใช่ไหม แล้วพอผู้การจะลงโทษไหม ถ้าผู้การไม่ลงโทษผบตรจะลงโทษไหม อ่านี่เป็นคำถามนะ <laughs> แล้วประมาณนั้นใช่ไหม นะ เห็นไหมนี่ผมไม่เห็นนะไม่เห็นกล้องไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นปะที่น้องเขาเห็นไหม มีใครเห็นไหม เห็นปะ ไม่มีกล้อง body camera ไม่เห็นนะ ไม่มีกล้อง body camera ไม่มี นั่นก็ไม่มีโน่นโน่น ที่นู้นโน่นโน่นโน่นเห็นปะนู่นก็ไม่มี เห็นไหมเห็นหน้าอกไหมที่หน้าอกไม่เห็นไหมเห็นมีกล้องไหมไม่มี ก็ไม่มี โอ้ ไม่เห็น สวัสดีครับสวัสดีหลายท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อร่วมสังเกตการณ์กันไปนะครับ อันนี้กลัวไม่ต้องนะบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ไม่ต้องมีป้ายชื่อควบคุมด่านนะครับไม่มี ป้ายชื่อควบคุมด่านไม่มีป้ายร้อยห้าสิบเมตรไม่มีเบอร์ร้องเรียนไม่มีนะครับ กรวยวางไม่มีไม่มีกรวยนะครับ แล้วไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี ไม่มี คือยืนดักเฉยๆครับง่ายๆ เขาบอกนิ้วร้ายนิ้วนิ้วเขาว่านิ้วที่มันมันร้ายอ่ะนิ้วที่มันไม่ดีอ่ะเขาจะตัดทิ้งมันตัดจริงเปล่า แยกอ่าอะไรนะ แยกหลักสี่อะแยกหลักสี่ เนี่ยป้ายเขียนบอกอยู่เนี่ย เห็นไหม ที่ว่าเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวจากวิภาป่ะออกจากวิภามาเสร็จมาเข้ามาเนี่ยเป็นคลองเปรมอ่ะขึ้นสะพานมาเป็นคลองเปรม ได้เห็นนะ เห็นไหม ก็ประมาณนั้นพี่ ออกคำสั่งมาออกคำสั่งมาก็ แค่ดูให้ดูดีเฉยนะครับ ออกคำสั่งมาให้ดูดีแต่ พอเอาเข้าจริงๆปั๊บมันมันไม่ได้นะครับ อย่างอดีตผบตรเขาบอกนะว่า ถ้ามีเจ้าที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่ออกโลกโซเชียลเนี่ยนะครับจะไปตั้งคณะกรรมการหรือสักอย่างจำไม่ได้นะผมลืมไปแล้วนะครับมี ก็ประมาณนั้นนะ มันจะตัดทิ้งศูนย์นะดิ <laughs> ไอ้นิ้วร้ายเห็นปะงั้นไม่มีหรอกใช่ไหม มันไม่มีหรอกอ่าอยู่ดูอ่าดูอย่างก็ได้อ่ะดูอย่างที่อ่า บัวลายหรืออะไรผมจำไม่ได้อ่าที่ว่าลงไปนำเสนอในภาคประชาชนนำทีมด้วยพี่แจ็คเห็นปะมีชายชุดดำเขาบอกว่านะเขาว่าอ่าในขณะปฏิบัติหน้าที่นี่ไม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 ่มีชายชุดดำ เป็นไงสุดท้ายก็มี จริงไหม มี ไม่ใช่ไม่มีมีแล้วมันมีเกี่ยวเกี่ยวข้องอะไรกันกับอ่าจุดจุดตรวจจุดอ่าที่ว่าตรวจสารเสพติดนะนะที่ออกที่เราดูกันนะเห็นปะสุดท้ายก็มีมันมีบทลงโทษไหมมีการตั้งคณะกรรมการไหม มันมีไหม นะครับมันมีไหมเราเห็นไหมใช่ไหมเออแล้วสมมติลูกน้องเนี่ยขณะที่ออกข่าวคุณอ่าคุณตรยุทธ์ก็ดีน้องไบค์ก็ดีเนี่ยเขาบอกว่าขณะที่เจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยต้องติดกล้อง body camera ทุกนาย ถ้าไม่ติดกล้อง body camera ห้ามตั้งอันเนี้ย แล้วจะมีบทลงโทษยังไง คำถามมันจะมีบทลงโทษยังไงอ่ะ เพราะไม่จริงจัง มันไม่จริงจังนะ ถ้าเขาจริงจังอ่ะยังไงเขาก็กลัว แต่เขาไม่จริงจังนะครับได้แค่พูดออกสื่อนะครับไอ้พูดนะด้วยความเคารพนะออกสื่อเรานำเสนอ อย่างพวกผมอะในนามของสมาคมนักรบด่านเถื่อนสารสร้างสังคมเนี่ย พวกผมได้แค่นำเสนอ นำเสนอในการปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่ได้มีอคติกับเจ้าที่และอย่างเจ้าที่กับพวกผมก็ไม่ได้สนิทกันไม่รู้จักกันนะครับเราก็นำเสนอในภาคประชาชนที่เราเห็นสิ่งที่ออกข่าวมานะครับเราก็นำเสนอสิ่งที่เห็น สิ่งที่เราเรียนรู้มาที่เราเห็นมาในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบ หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม มันเป็นลักษณะแบบนั้นมันดูสวยมันดู ดูมีสง่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มันดูดีนะครับในการอุ่นใจเมื่อเจอเจ้าที่นะครับ อุ่นใจเจอที่แต่ถ้าลูก ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยไม่ปฏิบัติตามเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยอุปกรณ์ในการตั้งตั้งจุดตรวจมีอะไรบ้างสองสามสี่เนี่ยต้องมีอย่างนี้ แล้วถ้ามันไม่มี ถ้ามีประชาชนเข้าไปเนี่ยไปสังเกตการณ์ในภาคประชาชนแล้วไปเห็นเนี่ยแล้วท่านจะแก้ไขไหมให้มันดีขึ้นไหมหรือท่านจะทำแบบนี้หรือจะมีบทลงโทษกับลูกน้อง ก่อนที่มาปฏิบัติหน้าที่พวกท่านก็ต้อง เตรียมความพร้อมแล้วหนึ่งสองสามสี่ เตรียมความพร้อมคืออะไรหนึ่งก่อนที่จะเรียกตั้งด่านจุดตรวจจุดตรวจก็ดีจุดสกัดก็ดีต้องมีความพร้อม ใช่ไหมต้องตรวจแถวลูกน้องว่าลูกน้องแต่ละคนเนี่ยมีกล้อง body camera ไหมที่มาปฏิบัติหน้าที่วันใดวันหนึ่งมามีนักรบด่านเถื่อนเข้ามาปั๊บเราได้ชี้แจงว่านี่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 ได้ ใช่ไหม แล้วมันมีไหม เห็นไหม นำเสนอนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้มีอคตินะครับเราเป็นแค่ประชาชนนะนำเสนอสิ่งที่เราเห็นไม่ได้มีอคตินะครับนำเสนอที่เราเห็นถ้าท่านคิดว่าท่านทำถูกท่านก็ทำไปยังไงลูกพี่ท่านก็ไม่ไม่มีบทลงโทษกับผู้ท่านหรอก นะ สุดท้ายแล้วพวกผมนี่แหละไปร้องเรียนนะครับร้องเรียนเจเลนะครับในการปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่ลักษณะแบบนี้ มันเหมาะมันควรหรือไม่ เพราะส่วนใหญ่แล้วผู้บังคับบัญชานะครับก็ไม่ได้มีบทลงโทษผู้บังคับบัญชาให้ความใกล้ชิดหรือไม่ ผู้บัญชาเคยบอกลูกน้องไหมว่าก่อนที่มาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง ต้องบอกไหมแล้วลูกน้องต้องคนปฏิบัติตามไหม ถ้าลูกน้องไม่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 ปฏิบัติตามเนี่ยแล้วมันจะมีบทลงโทษกับลูกน้องยังไง เป็นคำถามตามมาอีก สั่งขี้มูกเอาเดี๋ยวพี่ คำสั่งเหมือนสั่งขี้มูกนะครับ มีครับทุกวันนะ อันนี้เราร่วมเราร่วมเราร่วมกันอ่า อะไรนะ ประชาวิจารณ์อะไรนะ เอ่อ เหมือนเหมือนเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ประชาวิจารณ์เหรอ หรืออะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าแสดงความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นว่าลักษณะแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับสมควรไหมเจ้าที่สมควรทำไหม นะครับ ผมว่าเจ้าที่ก็ต้องเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูคอมเมนต์ นะครับแต่อย่าร้องอย่าคอมเมนต์อะไรที่มันรุนแรงนะเพราะเราดูคอมเมนต์อยู่แล้วแหละนะครับ นำเสนอไปคุยไปสักวันหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ <laughs> สีซอยคอยฟัง มันไม่ได้ทราบพี่มันก็เป็นแบบนั้นหรือเปล่าไม่รู้ ก็ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันพี่ ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ขอบคุณครับ ผมไม่ได้มีผลประโยชน์ไม่ได้มีอะไรนะ ผมนำเสนอสิ่งที่เราเห็นนะครับเรานำเสนอนะครับสิ่งเราเห็น แล้วอยากให้เจ้าที่เองไปปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ เมื่อประชาชนประสบพบเจอเจ้าที่แล้วให้อุ่นใจนะครับ ให้อุ่นใจนะ ผมเองก็ไม่ได้มีอคติกับเจ้าที่ด้วยนะครับนี่ผมอ่านคอมเมนต์อยู่นะ อันนี้ก็ดูด้วยเผื่อเจ้าที่เข้ามาดูนะว่าเจ้าที่คิดยังไงอะไรยังไงนะครับแต่ขอร้องอย่างเดียวว่า อย่าไปด่านะเข้าในข้อกฎหมายนะครับไม่ฉะนั้นแล้วเขาจะเริ่มดำเนินคดีท่านได้เขาอาจจะไม่ได้ดำเนินคดีผมนะเพราะผมนำเสนอ ในภาพที่เห็นอยู่นะครับ นำเสนอในภาคประชาชนสังเกตการณ์ในภาคประชาชนนะครับเพราะผมไม่ได้มีอคติกับเจ้าที่ เรานำเสนอสิ่งที่เราเห็นสักวันหนึ่งหัวหน้าท่านหรือหัวหน้าสถานีหรือผู้ผู้การผู้การจังหวัดหรือผู้ที่ใหญ่กว่านั้นเข้ามาดูเข้ามาดูแล้วอาจจะไปแก้ไขนะครับให้มันดีขึ้น นะ อันไหนที่มันไม่ดีนะครับ หรือมันมันประชาชนร้องเรียนเยอะก็ว่าไป สวัสดีครับสวัสดีนะโอเคนะ ขอขอขอบคุณนะครับพี่ๆหลายๆคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอนักรบด่านเถื่อนเฮ้ยสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมนะฮะผู้ผมก็นำเสนอ ที่สามารถทำได้นะครับแล้วในนามของ ผมไม่ได้นามของสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมนะครับแค่นำเสนอนะครับ ดีหรือไม่ดีพวกพี่ตัดสินใจเอา ดูเอานะครับ ผมคิดว่าข้าราชการข้าราชการตำรวจหลายๆท่านก็เข้ามาดูอยู่นะครับตำรวจดีๆก็มีนะครับตำรวจที่ไม่ดีมันก็มีนะครับ โอเคนะ นำเสนอนะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับไว้ณที่นี้นะครับแค่ประชาชนตัวเล็กๆนะแค่นำเสนอนะครับสวัสดีครับ